มูเซอแดงนะไม่ใช่มูเซอดำโอ้คั่วไปเรื่อยๆครับ แม่จ้า
แม่จ้า
เดี๋ยวตำนะ
ค่ะ
หน้าตาน้ำพริกเห็ดหอม สวัสดีกับช่อง Beerทริปความสุขอยู่รอบตัวเรานะครับตอนนี้ผมก็ยังอยู่ที่หมู่บ้านวัดนาหลวง เป็นบ้านของชาวมูเซอร์ดำนะครับเนาะ ก็พอดีเราเจอกันแบบโดยบังเอิญก็ขออนุญาตมาทำอาหารที่บ้านแห่งนี้กับบรรยากาศสวยๆฝนที่หยุดหยุดตกตกในวันนี้นะครับดู ข้างหน้านี่ก็ปลูกอ่าต้นข้าวโพดนะครับเนาะ
สวยเนาะ
ครับสวยมากเลยบรรยากาศร่มรื่นที่นี่มีบ้านไม่กี่หลังนะครับ
โอมน่ะ
ก็มาทักทายครัวเอียงหน่อยครัวเอียงสวัสดีเจ้า
อบูดยา
อบุริยาเนาะ
เมื่อกี้ลื่นถลายไปเปลี่ยนกางเกง
ครับ ก็ไปเปลี่ยนกางเกงมา beerทริปก็ไปเปลี่ยนมาเหมือนกันนะใครที่พลาดคลิปไปแล้วย้อนกลับไปดูได้ beerทริปลื่นถลายก้นเปื้อนเลย
ตกปลาอยู่แม่น้ำเชี่ยวเลยนะ
ใช่ แม่น้ำปายไหลแรงมากเนาะแล้วก็เราไปดูวิถีชาวบ้านตกปลากัน
ใช่
ก็มีความรู้สึกว่าน่าตื่นเต้นแต่เสียดายเราการตกปลามันต้องใช้เวลานานหน่อย ก็เลยไม่ได้ดูเขา
ไม่ได้สักตัวอ่า
ชักเขย่อกับปลาใช่แต่เห็นเห็นตัวปลาแล้ว
ได้กี่ตัวเมื่อกี้
สิบกว่าตัวครับได้เยอะเหมือนกัน
โอ้ปลาขาวอ่ะ
เยอะ น่าจะประมาณนั้นปลาขาวครับมาทักทายอ่าเอามาเชเปอร์น้องมดคนงามครับ
สวัสดีค่ะโอชิเปอร์ค่ะ
ดูน้องมดอ่าแต่งตัวใหม่ใส่ใส่สิ้นใส่สิ้นนี่โอ้โห
ดูยืนนะ ยืนโชว์ทางโน้นหน่อย
ไม่แต่ลง
โชว์หน่อยโชว์หน่อย โอ้สวยมากเลยครับ
สวย
โอ้โห
อาบุริยา
อบูดายา
อาบุริยานะพอดียืมสิ้นของน้องอ่า
น้องนาค่ะ
อ๋อน้องนาใช่ไหมชื่อน้องนานะก็เดี๋ยวเราจะมาทักทายสาวบ้านนี้นะครับทักทายน้องนาหน่อย
ใช่ค่ะ
สวัสดีค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ
<coughs> สวัสดีน้องนาคนงาม
น้องนา อาบูดายา
อาบุรยาโอ้สาวท้องถิ่นครับเดี๋ยวอาจจะให้น้องนามาร่วมด้วยช่วยกันทำอาหารหน่อยนะครับเนาะ
คนงาม ช่วยพี่มด ทำอาหารหน่อย ได้ค่ะ
ครับโอ้โหนี่คลิปที่แล้วเราก็เจอกันแล้วเนาะ
ค่ะ
ครับแต่ว่าคลิปนี้ขออนุญาตมาทำอาหารบุกครัวกันเลย
ค่ะปกติทำอาหารไหมคะ
ครับ
โอ
อ๋อ้ทำอยู่ครับ
ค่ะ
<laughs> ครับอาบุรยา
เดี๋ยวเจอกันในห้องครัวเนาะ
ครับอ่ะ
นี่เรามีนี่
ก็ มีอะไรมาไหมครับตอนนี้ครับครูเอี้ยง
ถั่ว
เดี๋ยวทำน้ำพริกถั่วดินเนาะ
อ๋อได้เลย
เคยกินไหมคะ น้ำพริกถั่วดินแล้วก็
เห็ด
ย่างเห็ดตำน้ำพริก
ได้เลย ได้เลยครับ
แล้วก็มีหน่อ
มีหน่อที่เราซื้อกันข้างทางมานะ
หน่อไร่
ที่อ่าที่ปางมะผ้าเนาะ ครับ
ปกติหน่อนี่ทำอะไรกินคะที่นี่
ไม่รู้จิ้มน้ำพริกค่ะ
ต้มกินจิ้มน้ำพริกเนาะง่ายๆเนาะครับ
ผัดก็ได้เนาะ
น้องนาก็หลังกล้องคุยเก่งมากแล้วก็ตัวสูงมากเลยอะ <laughs> นี่ขอขอยืนดูความสูงหน่อยสูงพอๆกับพี่ทิพย์เลย
ลองยืนน้องนางยืนด้วย เทียบกับพี่เองนะ
ดูยืนยืนดูโอ้โห โอ้ยเป็นไงล่ะดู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 โอ้โห
นี่นี่นี่
ตัวสูงมาก
เดี๋ยวถ่ายรูปสามคนหน่อย
ครับแป๊บนึงแป๊บนึงครับอ่ะขอบคุณครับอบุรยาครับเดี๋ยวเราจะมาทำอาหารในห้องครัวแห่งนี้นะครับเนาะก็มีเตาแบบโบราณแล้วก็มีทั้งเตาแก๊สนะตามยุคตามสมัยนะครับเนาะนี่
ค่ะ โอ้สูง ค่ะ โอ้เตาโบราณ
ครับก็บ้านก็น่าอยู่ครับสะอาดสะอ้านนะครับเนาะท่ามกลางอ่าบรรยากาศหน้าฝนแห่งนี้นะครับนะ เราขออนุญาตมาฝากท้องกันที่เลยหนึ่งมื้อนะครับนี่ ตอนนี้ก็มาก่อไฟดังไฟกันละครับ
แล้วอ่ะอันเนี้ย
ครับนี่ก็เป็นบรรยากาศอ่าหน้าบ้านนะครับที่เราขออนุญาตมาพักพิงยามกลางวันนี้นะครับ
นี่
โอ้รถติดรถติด เห็นไหมทางลื่นจริงครับตอนนี้รถเก๋งก็ติดแล้วครับไหมติดลมเลยครับ
โอเค
ดูเห็นไหมอ๋อได้ละได้ละได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่โอ้โหดูเห็นไหม
รถเก๋ง
ครับก็เห็นไหมดินลื่นจริงนะครับเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวตกนะ
เวลาเดินหรือว่า ใช้ยานพาหนะก็ต้องระวังให้ดีนะครับนะครับ
ได้นิดหน่อย
อ่าถ้าใครคุณยายน้องนาหน่อยอบูดายา
บุตรยา
อ่าเป็นยายแท้ๆน้องนาใช่ไหมครับ
คุณยายนี่ตอนสาวๆได้สวยใช่ไหม
อืม โอ้คุณยายตอนสาวๆนี่สวยแน่นอนอ่ะดู <laughs> ครับ
啊，小小叫对家啦个，
อ่าสวยคุณยายสวยสวยนี่พูดว่าไงครับ
ด่าเลย
ฮะ
ด่าจะ
ดะจะ
เออ
ดะจะอ่าดะจะคุณยายดะจะดะจะ
จะจะ
<laughs> ครับเนี่ยก็มาบุกครัวดีกว่าครับนี่ใส่สิ้นนี่สวยงามมากนี่
นากระโมดสวยมากเลย
ครับโอ้โหดูดูน้องน้องนากับน้องมดขอขอ
ยืน
ขอตรงนี้หน่อยสวยมากเลย
ขอยืนสองคนหน่อย
แป๊บหนึ่งนะ เออนี่นี่สวยมากเลยนี่นี่นี่แป๊บหนึ่งนะครับโอ้โห
สวย
ตาบรื้อตาบรื้อ
สูงมากนะ
เตี้ยไปเลย
<laughs> อาบุรยา
กล้องนี้นะน้องแบบแมงลัก
ครับตอนนี้ก็
น้องมันนี่ปะ
อ่าให้น้องนามา ดังไฟให้เราก่อนนะกับเตาสามขานี่นะครับ
มีดีๆ
เป็น เอาไว้วางหม้อวางอะไรอย่างเงี้ยนะกระทะนะครับน้องมดก็มาร่วมด้วยช่วยกันในการทำอาหาร
น้องโมทำอะไรคะพริกอีกแล้ว
พริกค่ะ
พริกโอ้โหนี่พริกจากตู้เย็นเลยนะเนี่ย
ซื้อมาซื้อมา
ที่ตลาด
อ๋อซื้อมาที่ตลาดนะครับนะครับ
จ้า
เออจิ้ม
ครับพอดีเราเจอน้องนาโดยบังเอิญก็ขอมาเข้าห้องครัวเลยเนาะครับก็ดีใจมากๆเลยน้องคุยเก่ง
น้อง น้องนาน่ารักค่ะ
แล้ว
น่ารักจริงครับนี่
น่ารักค่ะสวยด้วยค่ะ
สาวท้องถิ่นเนาะแต่ว่าคุณพ่อคุณแม่อยู่ที่บ้านเมืองแพมใช่ไหมครับ
อยู่เลยเมืองแพอีกค่ะอยู่ดอยแอลาเคยเคย
โอ้โหดอย
ดอยแอลามันมันอยู่ที่ไหนอะ ไม่เคยไป
เลยเมืองแพไปอีกค่ะ
มันไปได้เหรอ
ไปได้ค่ะ
ไม่เคยรู้แล้วเนี่ย
โอ้นี่ที่ใหม่เลยเนี่ยเอาแล้วอ่ะที่ใหม่ที่ใหม่
ที่ใหม่นะคะนี่ ขอบันทึกไว้
ครับ
ไกลมากเลยเหรอคะไกลไหม
ไม่ค่อยไกลค่ะถ้าขับรถไวก็แป๊บเดียวค่ะถ้าขับช้าก็นาน
เหรอ
ใช้เวลากี่ชั่วโมง
อ๋อ
ไม่รู้
ไม่รู้แต่แต่คำว่าไม่ค่อยไกลของน้องนี่น่าจะไกลสำหรับพวกพี่นะคะ <laughs> เพราะว่าพี่โดนน้องมดมาแล้ว
ทางลำบากไหม
<laughs> ลาบาดอยู่ค่ะถ้าฝนตกนี่ถนนจะลื่นค่ะไปไม่ได้
อ๋อแต่ว่าข้างในหมู่บ้านมีกี่หลังคา
อืม
ไม่ยี่สิบกว่าราคามั้งค่ะ
ยี่สิบกว่าหลังคาครัวเรือนน่าสนใจมาก
ยังดิบอยู่ใช่ไหมยังแบบยังเก่าอยู่เนาะ
ค่ะ บางคนก็เป็นนั่นน่ะ
ไม้ไผ่
ค่ะ
คล้ายๆแบบนี้หรือเปล่าครับ
หลังคาหลังคาเป็น
ราคานี่เป็น
ใบตองตึง
ใช่ค่ะ
อ๋อดิบนะเนี่ย
อ๋อหลังคาใบตองตึงดิบนะเนี่ย ครับ
แต่เราเข้าไปเที่ยวนี่ได้ไหมอ่ะ
ได้ค่ะ
ได้อยู่เนาะ
รถยนต์หรือมอเตอร์ไซค์ปะ
เมื่อตอนนั้นก็มีคนมาถ่าย YouTube อยู่นะคะ
อ๋อ
อ๋อมีอยู่เหรอ
ใช่
อ๋อได้ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็เป็นถ่ายทอดสไตล์ของเราแล้วกันเนาะ
ใช่ค่ะ
ไปได
ครับ
้
ยังไงก็ขอบคุณน้องนาที่ให้ข้อมูล
ไปได้เราขับรถเครื่องเข้าไป
ได้ได้ได้
ขับรถยนต์ไปได้ไหมคะ
ไม่ได้มั้ง
ไม่ได้ค่ะต้องเป็นรถกระบะ
รถกระบะต้องโฟต้อง
<laughs> อ๋อ
โฟวี
โฟไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
ต้องมาหน้าหนาวเนาะ
ครับ
ค่ะ
ถึงดินจะแห้งเนาะ
รอให้ถนนแห้งกว่านี้
จะมาหาได้เนาะ
ได้ค่ะ
จ้า
ครับอ่ะเดี๋ยวให้น้องมาทำอาหารก่อนเนาะร่วมด้วยช่วยกันก่อนครับเพราะว่าเดี๋ยวเราน้องๆเขารอกินข้าวกันนะ <laughs> อ่าตอนนี้ก็น้องนาก็มาแกะหน่อที่เราซื้อที่ตลาดข้างทางมานะครับ ตอนแรกคิดว่าจะขึ้นไปที่เมืองแพมเลยแต่ว่าอ่าเหตุการณ์บีบบังคับโดยบังเอิญมาเจอบ้านหลังนี้ขออนุญาตบุกครัวเลยดีกว่า แล้วมาเจอน้องนาสาวท้องถิ่นคนงามครับ สาวมูเซอร์ดำหรือว่าลาหูนั่นเองเนาะอันเดียวกันนะครับเนาะครับ
ลาหูแดงค่ะ
อ๋อนี่ลาหูแดงเหรอครับอ๋อลาหูแดงแต่ว่าใช้ภาษาเดียวกันเนาะอโบริยาเหมือนกัน
ใช่
อโบริยาเหมือนกันเนาะ
เหมือนกัน
อโบริยาเหมือนกันอ๋อเป็นเอ่อ มูเซอร์แดงนะไม่ใช่มูเซอร์ดำโอ้ ภาษาก็จะคล้ายๆกัน
ดูชุดเป็นมูสแดงถ้าเป็นมูสแดงเป็นชุดยาว
อ๋อ ครับครับอืมนี่นี่คือชุดมูเซอร์แดงนะโอ้ได้ความรู้นะเนี่ยครับเนี่ย ครับ ก็หลากหลายชนเผ่านะครับเนาะ ครับ แต่พอดีว่าน้องนาบอกว่า เสื้อพอดีไม่ได้เอามาเนาะเสื้ออยู่ที่อยู่ดอยครับไม่เป็นไรครับก็ตอนนี้มาแกะหนอนก่อนครับ
โอ้ ดินแน่นเลยนะมด ค่อยๆถู
ถูจนเป็น
ถูเบาๆใช
เห็ดที่เราแวะซื้อใช่ไหมอัน่นี้เห็ดเลยนะ
เห็ดหอม
เห็ดหอมค่ะ
เห็ดหอม
น้องมด กลิ่นมันจะเป็นกลิ่นเฉพาะว่ะพี่เบียร์
ครับ
กลิ่นมันจะหอมค่ะ
อืม
หอมไหม ดมเอาเวลาไปหาในป่า
อ๋อครับครับ
เพราะว่าเห็ดมันมีหลายชนิด
ครับ ก็เราจะทำเมนูง่ายๆเนาะเมนูอยู่ง่ายกินง่ายนะ เติมพลังก่อนที่จะเดินทางกันต่อเนาะ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้ท้องฟ้าปลอดโปร่งสดใส
โอ้
เหมือนต้อนรับการมาเยือนของเราหรือเปล่าครับ
ต้อนรับเบียร์ทิพย์มาเยือนเมืองแพมแต่นี่เราทางเข้าเฉยๆนะคะ
ใช่ ทางเข้าเฉยต้องเดินทางไปอีกประมาณชั่วโมงหนึ่งหรือเปล่าสี่สิบนาทีเนาะ
ค่ะประมาณสี่สิบนาที
ครับก็มาเติมพลังก่อนนะ
ค่ะ
ให้น้องมดมาล้างเห็ดกันก่อนครับ ครัวยังกับน้องมดก็มาล้างเห็ดกันก่อนครับเพราะว่า
ล้างยากมากเลย
ใส่หมดแล้ว
ค่อนข้างจะฝังลึกเนาะ ครับ
ดินฝังลึก
ครับตอนนี้เห็ดก็แตกกระจาย <laughs> เหลือนิดหน่อย <laughs> ครับ
ห้าสิบบาทนี่เอาน้ำมาดู
มาดูฝั่งน้องนาก่อนครับน้องนาก็จะมาสับหน่อแล้วเนาะครับ โอ้โชคดีเจอสาวท้องถิ่นนะครับเนี่ยครับ
ใช้มือได้ไหมคะ
ได้เลยครับได้เลยพี่ติดดินอยู่แล้วค่ะสบายสบายค่ะ ครับอ๋อนี่อ่าต้นหอมผักชีเนาะ
ค่ะไปซื้อมาค่ะ
อ๋อซื้อมาเมื่อกี้นี่เหรอ
ไม่ใช่ค่ะซื้อมาตั้งแต่อาทิตย์วันที่แล้ว
อ๋ออ๋อซื้อมาทิ้งไว้แล้วเนาะครับแช่ในตู้เย็นนะครับ ก็มาฉีกหน่อก่อนนั่นน่าจะเป็นเมนูผัดแล้วกันเนาะผัดครับผัดง่ายๆเลยครับ โอ้โห คล่องแคล่วมากเลย ปกติก็ทำอาหารบ่อยอยู่แล้วใช่ไหมครับ อ๋อ เมนูโปรดที่ชอบกินที่เมนูอะไรครับ
ต้มยำไก่
ต้มยำไก่โอ้ถ้ารู้ว่าชอบกินนี่อาจจะเอาไก่มาด้วยนะเนี่ย ครับเดี๋ยวครั้งหน้าแล้วกันเนาะ ครับชอบกินต้มยำไก่นะ ครับ น้องนาชอบกินต้มยำไก่น้องมด
เอาเหรอคะ
ใช่ครับ <laughs> ครับพี่สาวก็บ้านอยู่แถวๆนี้เนาะครับรู้จักกับน้องนาด้วยนะครับ มาคั่วถั่วดินให้เราครับเอ้ยถั่วลิสง
คนที่ส่ง
ถั่วลายเสือครับ พี่สาวมาคั่วถั่วลายเสือให้เรานะนี่ ครับ ก็เป็นการต้อนรับ มิตรไมตรีจากพี่น้องชาวมูเซอแดงนะครับเนาะไม่ใช่มูเซอดำนะ
ลาหูแดง
ลาหูแดงเนาะครับ
ว่าป่านนี้น่ารักอะไรไม่ทำอะไรไม่มา
เดี๋ยวคั่ว ถั่วลายเสือก่อนครับ เสียดายไม่ได้เอาไก่มาด้วยครับ <laughs> ถ้ารู้ว่าชอบกินไก่จะเอามาด้วยนะ พอดีเป็นเหตุการณ์ real time สดๆเลยเราก็สุ่มกันไปเรื่อยโอ้ นี่คืออ่า
ปากน่ารักมากแหละมันคืออะไรเหรอคะ
น่ารักมาเลยเนาะ
อันนี้ ใส่ข้าว
คน
ข้าวคั่วหรือว่าข้าวกะข้าวอย่างเงี้ย
อ๋อ
อ๋อคนข้าวใช่ไหม
ค่ะ
ครับน่ารักเนาะ
สมัยก่อนนี่ใช้แต่อย่างนี้แต่ไม่มีอย่างนี้หรอคะ
อืม
ใช้แต่ไม้
ได้ได้แต่สมัยนี้เนาะ
แต่มานี่นี่เขาใกล้ๆในเมือง
ครับ
โอ้ช่วยกันเดี๋ยวก็ได้กินละ
ครับร่วมด้วยช่วยกันเนาะ
เห็ดนี้ต้มเอา
ผ่าเล็ดเล็ดแล้วก็โตอันนี้สุดเลย
ค่ะ
ได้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 ไม่ต้องจีนะเนาะต้มมาดีกว่านะครับนี่นี่คือล้างน้ำให้สะอาดแล้วโอ้ สรุปคือที่เราซื้อมาได้ได้กินหมดเลย <laughs> ครับ น้ำมดก็มาแกะหอมแดงก่อนครับ ครับ
ยากินได้เลย
ช่วยกัน
ครับเดี๋ยวก็ได้กินแล้วเนาะโอ้ วันนี้เรามีแม่ครัวหลายคนเลยครับ คั่วไปเรื่อยๆครับ
เขาให้คั่วไฟอ่อนๆเนาะ
ครับ อ่าซอย
ยำสุด
ยำสูตร
หน่อแล้วเนาะ
อ่าเดี๋ยว
ยำสูตรอะไรนะ
สุดของพี่อะค่ะ
คุณพี่เลยไหม
เอาเอาสูตรที่นี่เลยไหม
ได้ไหมได้ไหม
พี่ไม่เคยยาง
อ๋อผัดก็ได้เนาะ
อ๋อไม่เคยยำ
พี่นะพี่อย่างนี้นะคะ
อ๋อค่ะ
อืมงั้นเราเอาคั่วก็ได้เนาะ
คั่วอร่อย
คั่วใส่ไข่น่าจะอร่อยครับ
กินได้หลายคน
ครับใช่ใช่ อ่าเมื่อกี้
นี่พี่จะผัดใช่ไหมคะ
เมื่อกี้คุยกับคุณพี่คุณพี่อ่าชื่ออะไรนะครับเมื่อกี้นี่
ชื่อนาเหลาแค
นาหลอคาย
ใส่หอมแดง
ครับก็เป็นชื่อของอ่าชาวลาหูแดงนะ
ชื่อลาหูแดงนี่มันเป็นนาหน้าเป็นนาหมดเลยค่ะ
ชื่อค่อนข้างแปลก อ๋ออ๋อนาหมดเลย
นาหมดเลยค่ะ
อ๋อนาหลอคาย
ผู้ชายก็เป็นจ่าหมดเลยค่ะ
ผู้ชายเป็นจ่า ใช้จ่านำหน้า
นาหน้า จ่านาหน้า
อ๋อ นี่ได้ความรู้นะครับนี่ ก็เรายิ่งค้นหาวิถีของชนเผ่าก็จะมีความรู้นะ ค้นหาไปเรื่อยๆก็จะได้ประสบการณ์ไปเรื่อยๆนะครับ ครับตอนนี้น้องมดก็เตรียมพริกมาเพื่อที่จะเอาไปผัดกับหน่อนะครับมีกระเทียมพริกนะครับเนาะ
หอมแดงค่ะ
หอมแดงครับ ขาดไม่ได้เลยเนาะ
ค่ะ
ครับ
หอมขาวนิดนึงเกลือ
โซ่เสียชีวิต
ชูรสนิด
ครับ
ค่ะ
นึง
โอ้
<laughs> น้องมด
หอมแดงเข้าตา
น้องมดจะร้องไห้แล้ว <laughs> ซึ้งอะไรหรือเปล่า
มากเลย
<laughs> ครับ
หอมแดงเข้าตา
อืม คั่วถั่วไปเรื่อยๆนะครับไหน
คนที่นี่กินกะปิไหมคะ
มูเซอร์ไม่ชอบ
ไม่ชอบเนาะ
ค่ะชอบแบบ
ใช่ค่ะ
น้ำปลาก็ไม่ชอบ
ไม่ชอบ
ไม่ชอบเนาะ
เกลือชูรสจบ
เกลือแต่ผงชูรสรสดี
อ๋อรสดีได้อยู่
ค่ะรสดีได้อยู่แต่บ้านนี้เขากินไม่กินแต่บางคนก็ชอบใส่แต่แกงบะเสือก็ใส่อย่างนี้กะปิอย่างนี้
ค่ะ อ๋อ
ซื้อ
อันนี้ก็จะเสร็จสุกแล้วมั้งไว้สักแป๊บซอยเห็ดหอมก่อนนะคะ ให้แม่ครัวใหญ่มาช่วยทำเนาะ
ค่ะ
<laughs> สาวๆก็เป็นลูกมือไป
十八岁呢。
เห็ดหอมอ้วนมากเลยนี่
ค่ะ ค่ะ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 
เห็ดนี้เคยกินไหมคะ
ไม่เคย
โอ้
แต่บางคนนี่กี่อยู่ค่ะ
หอม
เคยอยู่ค่ะ
น้องเคยกินอยู่เนาะแต่คนที่นี่กินแข่งไข่ห่านไหมคะ
กี่อยู่ค่ะ
กินค่ะ
โอ้
我这么
ชิชิมา
ต้มตำน้ำพริกเนาะ โอ้เยอะเลย
ครับพอคั่วแป๊บหนึ่งก็รอให้เย็นถั่วจะได้กรอบนะครับ เป็นสูตรนะครับ สูตรของคนที่นี่นะ
อาทิตย์ที่แล้วจะได้
อยู่อ่ะถูกแล้ว
เยอะมากอ่ะ
อืม
ครึ่งหนึ่งเลยเนี่ย
ครับ เยอะเลย
ไม่คืน หาตัวนี่หนึ่งสอง
<laughs> ครับ อันนี้ก็ตำพริกไปเรื่อยๆนะ ครับฝั่งนี้ก็ต้มเห็ดกันไปเรื่อยๆนะครับ อืมนะฝั่งนี้ก็มา
แกะถั่ว
แกะเอาเปลือกถั่วออกก่อนเนาะครับ
อร่อยไหมเนาะชิมสิ
มัน
อืมยังยังไม่ยังไม่กรอบ
อ่าฝั่งนู้นต้มเห็ดฝั่งนี้ก็จะมา
ผัดหนอ
ผัดหนอครับ ผัดหนอแบบง่ายๆนะเนาะ
ค่ะ
แต่ว่าหนอที่เราไปดูเมื่อกี้นี่ใหญ่มาก
แม่นไอ้ให้หนอหน่อไม้หน่อไม้หวาน
ครับ ครับอ่าเทน้ำมันครับ
ค่ะ
เพื่อที่จะมาผัดหนอครับ นี่ผัดแบบหนอแบบเพรียวๆเลยนะ
ค่ะ
ครับ แล้วก็ปรุงรสนะปรุงรสด้วยหอมกระเทียมพริกนะครับ ขาดไม่ได้เลยสามอย่างนี้นะ แล้วก็ปรุงรสด้วยเกลือชูรสนิดหน่อยเนาะครับอ่ะเอาเลยครับน้ำมดอืมใส่แล้วครับอ่าใส่หนอเข้าไปแล้วโอ้โหหอมเนาะ <laughs> หิวเลยครับท้องลงยังครัวเอี้ยง
ค่ะ อันนี้คือมัดเดียวนะเยอะๆนะ
มัดเดียวนะอ๋อครับฝั่งน้องนาก็มาแกะถั่วไปเรื่อยๆเนาะนี่กับคุณพี่นะครับ
ลืมบอกให้ตัด <laughs> ยาว
ได้ได้แปลกดี
เหมือนเหมือนเส้นบะหมี่เลย
อ๋อ
อันนี้ตัดสูตรน้องเขาฉีกให้เลยนะนี่
ใช่
ยาวๆหน่อย
ครับ
พี่ลืมบอกให้ตัดครึ่งปรุงน้ำมันหอยรสซีอิ๊วขาวหน่อย
อ๋อเพิ่มน้ำมันหอยซีอิ๊วขาวเข้าไปนะกับเมนูง่ายๆแต่ได้บรรยากาศมาก
ใส่
<laughs>
พี่กิโมใส่เกลือเยอะไหมคะ
แต่นิดเดียวพอค่ะ
ครับอ่ะน้ำมันก็เติมซีอิ๊วขาวเข้าไปแล้วครับแล้วปรากฏว่าเค็มเลยไม่ใช่
นั่นแหละ
ไม่ใช่ค่ะ
<laughs> ครับ
โอ้วันนี้กลายเป็นสาวลาหูแดงแล้วเนี่ย
ใช่โอ้โหเข้ามากเลยอ่ะกับน้องนาเลยนะครับน้องนาก็เป็นสาวท้องถิ่นครับแกะถั่วอยู่ครับ
สวย ที่จริงมีเสื้อครบเซตด้วยใช่ไหมคะ
มีค่ะ
โอ
ครับ
้
แต่มันมีเม็ดเงินด้วยเขาติดเสื้อ
เดี๋ยวขอน้องนามาโชว์ตอนท้ายคลิปหน่อยเนาะ
อ๋อมีเงินด้วย อ๋อเสื้อเสื้อ
เสื้อ
เสื้อไม่ได้เอา
น้อง
ไม่ได้
มา
เสื้อน้องไม่ได้เอามา
เอามา ดอย
อยู่ดอยบ้านอยู่ดอยอีกที่หนึ่งปัดโทของคุณยายก็ไม่มีเหรอ
อยู่ดอย <laughs>
อ๋อคุณยายก็ไม่มี
ครับ
ดอยเขาไม่ได้เอาลงมา
ครับ
เดี๋ยวไว้มีโอกาสเนาะถนนดีหน่อยหายแฉะเดี๋ยวพี่ไปเที่ยวบ้านบนดอยนะ
เจ้าที่มีเงิน
จัดไปครับ
มอเตอร์ไซค์ไป
ได้
<laughs> ครับ อ่ะน้องมดชิมแล้วเป็นไงบ้างครับ
อาวิไหมคะ
อาวิ
สวัสดีค่ะ
อาวินะ
บ้าบ้าน
และ
ชิมหน่อยดิ
อร่อย อร่อยของภาษามูเซอร์แดงว่าไงครับ
เมจา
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 แม่จา แม่จา อ๋อ แม่จา
นั่น
น้องมด แม่จา
แม่จา
อ่า แม่จา
แต่เผ็ดนะเนี่ยให้น้องมดแอบทำนี่ใส่พริกกี่เม็ดคะนี่
เห็นเหรอคะ
โอ้โห
อ๋อเมื่อกี้หนูใส่แค่สี่เม็ด
สี่เม็ดเอง โอ้โหเองนะครับ
<laughs> อร่อย อาวีระ
ครับ
เฮ้ย
ไม่ใช่ เมจา
มีจ้ะ
เมจา
ถ้าสวยเลยนะ จะนะ
จะอะ
ฮะ
ดะจะ
มี
ดะจะ
แต่โจใจ
ถ้าสวยดะจะ
จำไว้นะเบียทิพย์
น้องนา ดะจะ
น้ำมดอ่ะน้ำมดอ่ะ
<laughs> น้องมด
พี่คะ
ดะจะ
ดาจะ
อ่า
อันถ้าเป็นอะไรนะละหุ่นชื่อละละหุ่นใช่ไหมคะ จะมีจอจานเยอะ
อ๋อ
กะเหรี่ยงนี่จะรอเรือเน้นรอเรือ
อ๋อกะเหรี่ยงรอเรือ
จะเยอะหน่อย
อ่า
แต่มูเซนี่มันมีตัวตายเยอะ
มูเซอร์นี่จอจานเยอะ อืม ภาษาก็แตกต่างกันไป
ผู้ชายผู้ชายนี่มาไปจ่าหมูแล้วรู้แล้วค่ะ
ฮะจะหมดเลยชื่อผู้ชายอ่ะ
ชื่อนั้นน่ะ
จะหมดเลยโอ้
ค่ะ
ได้ความรู้แล้วเนี่ย
โอ้
ใช่ค่ะ
เออได้
ร้อน
ผู้หญิงก็หน่อหน่อ
ความรู้เลย
นานาเยอะค่ะ
หน่อ ขึ้นต้นหน่อนี่ก็คือผู้หญิงค่ะ
ครับ อืม
หอมอร่อย
หอมมากเลยน้องมด นี่คือเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ
เสร็จแล้วค่ะปิดแก๊สเรียบร้อย
ครับ ตอนนี้ก็เสร็จไปแล้ว อ่า หนึ่งเมนูเหลือเห็ดกับ อ่า น้ำพริกถั่วใช่ไหมครับ
เจ้า
ครับ เมนูง่ายๆ แต่ได้มิตรภาพครับ
ตักละตักละตักละ
อ่า ตักแล้ว โอ้โห นี่นู่น
เอาเหลือให้ป้าในถ้วยในกระทะนะ
ครับอันนี้แบ่งให้คุณยายหน่อย
กินมากินกัน
ครับนี่เรา
หนึ่งจาน
กินพออิ่มครับ เติมพลังก่อนที่เดินทางต่อเสร็จแล้วนะครับ
ค่ะ
ต้มเห็ดแล้วนะ อันนี้เห็ดนี่เป็น เป็นต้มกินกับน้ำพริกเหรอครับหรือไงครับ
ตำค่ะ
อ๋อ ตำเลยนะ
ตาเอาเลยเดี๋ยวต่อตานี่เดี๋ยวมีหน้า
ใช่ค่ะ
อืม ต้องรีบเอาตักออกครับ
อ๋อ
อ่ะ
ค่ะ
ครับ นี่เป็นแกะเรื่อยๆ
ข้าวโพดนี่เป็นข้าวโพดสัตว์เนาะน้องเนาะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ อ๋อ
ที่ข้าวโพดกินเนี่ยแม่
อ่าข้างบ้านนี่
ปลูกข้างล่างเนี่ย
มันต่างกันยังไงเนาะ
ต่างกันว่าอันนี้ข้าวโพดนี่ไม่กินแบบ
อืมให้ขาย
แห้ง ให้
ครับ
สัตว์
หมูอย่างนี้ค่ะ
อืมแล้วต้น
อืม
ต้นมันจะแตกต่างกันยังไงครับ เราดูออกไหม
ดูแล้วค่ะต้นที่อาทิตย์กี้นี่ต้นมันเล็กๆแล้วก็
อยู่ข้างบ้านเดี๋ยวลองไปดูเนาะก่อนกลับลองไปเดินย่อย
ข้างบ้านเนี่ยแต่อาทิตย์ไม่กินนี่แบบ ต้นใหญ่
อ๋อต้นที่กินได้ต้นจะเล็ก
ต้นใหญ่อย่างนี้
ต้นเล็กๆหน่อย
ค่ะ
แต่ถ้าต้นที่ใหญ่ๆเป็นข้าวโพดสัตว์
ค่ะ
อ๋อ อ่ะ ตักแล้วครับ
เดี๋ยวน้ำจะอมเห็ด
ครับ อืม เดี๋ยวตำนะ
ค่ะใช่
ครับ เมนูเพื่อสุขภาพเลยนะเนี่ย
อร่อย
หอมมากเลยสามมด
ครับ
ปากข้าวน่าจะเป็นนะเนี่ย
เออ
อ่า นี่นี่ฝัดเอา อ่า เปลือกถั่วออกก่อนครับ แสดงว่าเป็นคน
สิบวันนะ
ฝัดข้าวเก่งแน่นอน
เป็นนะนี่น้องน่ะ
ใช่ น่าจะเป็นคนชอบทำอาหารครับ น้องนาของเราครับ
มาปิดแกะ
เสร็จเขา
แต่แล้วติดโอ้ย
น้องมดจะคั่วพริกหอมแดงหอมขาวตามน้ำพริกเห็ดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะน้ำพริกเห็ดกับน้ำพริกถั่วดินค่ะ
แล้วก็น้ำพริกถั่วดิน
อืม
สูตรเดียวกันเลยเนาะ
สูตรเดียวกันแต่ว่า
แต่เราหา
เดี๋ยว น้ำพริกถั่วดินจะใส่นี่ด้วยค่ะ
ใส่ตะไคร้ด้วยแต่ใบแมงลักไม่มีไม่เป็นไร
อืม
ไม่มีค่ะใส่ผักชีเอาค่ะ
ใส่ผักชีแทน
อืม โอ้ป้าเขาน่ารักมากเลยอ่ะ
อืม
น่ารักค่ะคนเข้าเลย
อืม
จะย่างหรือจะคั่วแบบนี้ก็ได้เนาะง่ายๆเลยค่ะนี่ก็หมกตรงถ่านเลย
ทางแกะ
มันจะหอมเนาะถ้าเกิดว่ามันโดนไฟอ่ะ
หอมแล้วก็กินแล้วแบบ
อร่อยเนาะ
อร่อยเลย
ได้ทีละค่ะลงเลยค่ะ ตำก็ตำน้ำพริกแล้ว ตำน้ำพริกอะไรก่อนคะเห็ดเนาะ
ตามด้วยพริกเห็ดก่อน
เห็ดก่อนแล้วก็ค่อยน้ำพริกถั่วดิน
ครับสังเกตว่านั่งไปเรื่อยๆฝนตกแล้วนะ
โอ้ยดูเสียงดูเสียงฟังเสียง
ครับ
เกลือชูรสรสดีเนาะ
รสดีไม่น่าจะใส่
รสดีไม่ใส่ก็ได้
ตำ ใส่ผักชีเข้าไปนะครับ
ชีตำโอ้ยลำขนาดไหน
ครับ น่าทานเนาะเมนูน้ำพริกน้ำพริก
อันนี้เหมือนน้ำพริกหนุ่มเลย
เออคล้ายๆเลยเนาะ
ทำแบบนี้เลยนะคะน้ำพริกหนุ่มอ่ะ
ครับ
น้ำพริกหนุ่มทอดตายอย่างนี้เหรอคะ
ใช่ค่ะ
อืม
ใส่เดี๋ยวใส่เห็ดเข้าไป
แล้วก็เติมเห็ดเข้าไปครับเห็ดนี่คือลวกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ
เห็ดหอม
ครับ
เอาไปจีก็ได้นะคะ
จีก็ได้
ครับ
จีจะหอม
จี
จีจะหอมเนาะ
จีจะหอมแล้วก็
ครับ
เมื่อกี้ขาไม่ดี <laughs> จี
อืม
ก็เลยต้มเอาเนาะ
ครับต้มเอาง่ายดีครับไม่เป็นไรเราเน้นความ รวดเร็วครับ
นี่คนไทยน่าจะเรียกเห็ดลม
นะคะ
ที่นี่เรียกเห็ดหอม
จ้ะ
ไม่เห็น
อืม
เหมือน
ภาษาน้องเรียกกินนุมุเอ้ยกุนุมุ
คล้ายๆเห็ดลม กูดูมุ
กุนุมุ
กูดูมู และภาษาที่นี่เรียกว่าอะไรครับ
เห็ดอันเนี้ยค่ะ
เห็ดอะไรไม่รู้นะไม่เคย
<laughs> น้องน้องรู้ไหมครับ
มา
ไม่รู้
ไม่รู้เหมือนกัน
ฮ้อเห็ดหอมเห็ดหอมแหละค่ะ
อ๋อเรียกเห็ดหอมเหมือนกันเนาะอืม
เขาเรียกเห็ดหอมจริงเขาว่ากลิ่นมันหอม
ครับครับ
ตามให้ละเอียดเลยนะ น่ากิน
ถึงค่ะประมาณ
แต่พริกนี่เผ็ดมากเลยนะ
ครับ
พริกอันเนี้ยค่ะ
โดนใจน้องมดเลยนี่ค่ะ
ดูดู ดู อ่ะใส่ถ้วยกินก่อนเนี่ยเสร็จไปอีกหนึ่งเมนูเหลือแต่น้ำพริก
เปิดตำถั่วค่ะ
ถั่วลายเสือใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
โอ้ได้เยอะเหมือนกันนะ
เยอะมากเนี่ย อืม
ถ้าใครอยากกินกับน้ำมันก็ไปคั่วได้
อ๋อครับแต่เราไม่คั่วแล้วเราตำเสร็จก็กินได้เลยครับ ครับหน้าตาน้ำพริกเห็ดหอมหรือว่าเห็ดหล่มบ้านเราครับ เห็ดลมหรือเห็ดลม
ลมลม
เห็ดลมนะครับ
ลมคือเห็ดที่อยู่ติดกับต้นไม้อ่ะที่บ้านเอี้ยงอ่ะนั่นคือเหนียวเหนียวอ่ะ
อ๋อ ครับครับ ครับ
แต่เห็ดลมคือมันจะอร่อย
ครับ
มีราคาแพงหน่อย
อ่าเมนูต่อไปน้ำพริกถั่วลายเสือน้ำมดว่าจะเพลาๆความเผ็ดให้พวกพี่ใช่ไหมจ๊ะ
เผ็ด
ใช่ค่ะอันนี้ที่จริงคั่วไว้เยอะนะคะ
ครับ อ๋อ
เดี๋ยวน้องมดจะเพิ่มทีหลัง
น้ำมดว่าจะเพิ่มทีหลังไม่ใช่ครับเพราะว่าความร้อนแรงของเธอนี่คือจัดจ้านมากนะ แล้วก็ใช้อ่าตะไคร้
ที่จริง
จีไปแล้วใช่ไหมครับ
นะคะ
อ่าตะไคร้จีไปแล้วก็จะมาแกะแล้วมาตำพร้อมกันนะครับอ่ะซอยไปแล้วครับ
ขาดไม่ได้เกลือค่ะ
เกลือนี่ขาดไม่ได้เลยนะครับ ครับตอนนี้ก็ใส่ผักชีเข้าไปครับเพิ่มความหอมเนาะ
ใช่ค่ะ
ครับตำให้ละเอียดแล้วก็ใส่ถั่ว
ใช่ค่ะ
เป็นอันเสร็จพิธี
เผ็ดเผ็ดดี
ครับ
หอมมากเลย
<laughs> หิวข้าวยังจ้าน้องนา
ไปกินด้วยกันเนาะ
ค่ะ
จ้า
ครับเนี่ย
คนงาม
ครับ ถั่วที่น้องนาแกะให้เราเมื่อกี้นี้นะครับก็เอามาตำแล้วนี่น้ำพริกถั่วลายเสือน่ากินมากน่าจะมีความมันแน่นอนครับเมนูนี้โอ้โห หอมมากเลย ท้องลงเลยครับ
ถ้ากรอบก็เอาใส่ถุงมัดไว้นะคะ
เริ่มกรอบแล้วค่ะ
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวรอมันกรอบแล้วก็
หม้อแบบตั้มแล้วค่ะ
เอาใส่ถุงมัดไว้
อ่ะเดี๋ยวละเอียดเราจะกินด้วยกันนะครับออมเมออมเม โอ้โหเริ่มละเอียดแล้ว หน้าตาน่าทานครับ ครับฝนก็ตก อ่าเป็นระยะระยะนะครับนะ ทั้งวันแน่เลยครับวันนี้ ครับก็เป็นเมนูน้ำพริกซะส่วนใหญ่นะถูกใจน้องมดครับเพราะว่าเผ็ดได้ใจนี่แค่สามเม็ดยังเผ็ดนะครับผมยังแอบชิมเมื่อกี้นี่นะครับโอ้โห
อร่อย
เนี่ย ก็เดี๋ยวเราจะมากินกันยามกลางวันนี้ท่ามกลางฝนตกโปรยปลายที่อ่าบ้าน
น้องนาง
บ้านน้องนามสาวงามแห่งมูเซอแดงนะครับ
ต้ม
น้ำต้มจางเห็ดเอามาใส่นิดนึงใช่ไหมครับ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
เพิ่ม เป็นคลุกคลิกคลุกคลิกเนาะ
ค่ะ
มันจะพอดี
ครับ เหมือนน้ำพริกปลาเลยอ่ะ ครับ
เหมือนไหมคะ
เหมือนคล้ายๆ
แต่มันจะมันๆ
ใช่ใช่ใช่เห็นแล้วน้ำลายไหลเลยอ่ะครับ เรียบร้อยแล้วครับเนาะ
ค่ะ
ครับ ได้เวลาทานอาหารกลางวันของเราแล้วครับก็ขออนุญาตมาชิมฝีมือของน้องมดแล้วก็น้องอ่าน้องนาคนงามนะครับ ขอบคุณที่ให้มายืมห้องครัวทำอาหารในยามกลางวันนี้เนาะก็จะมาฝากท้องหนึ่งมื้อ อ่ะกินได้เลยค่ะขอบคุณมากครับอ่ะ
จ้า
ตับรื้อตับรื้อครับข้าขออ๋ออาอาบูดยา
อุดยา
อ่า
งงค่ะ
บูดยา ก็มาชิมอาหารนะครับนะมา อ่า
มีหน่อผัดหน่อเนาะหน่อไม้ไร่แล้วก็น้ำพริก
ครับ อืม
น้องนาบอกว่าไม่เคยกินนะคะเนี่ย
เห็ดลม
<laughs>
น้ำพริกถั่วลิน
ผมจะขอชิมน้ำพริกถั่วลิสงหรืออ่าถั่วลายเสือนะครับ หน้าตาน่าทานมากเลยอ่ะ
ปลาทู คำใหญ่มาก
ครับ เอาแล้วเอาแล้วเบียร์ทิพย์
ไม่เผ็ดค่ะ
อืม
ดู กินกับแตงกวาเนาะ
เรา หาไม่ทันแล้วค่ะ
ครับ
มีแต่ข้าวโพดดิบเอาไหมคะ
อืม อย่างที่คิดไว้ครับ มันๆหอมๆครับ หอม เครื่องปรุงต่างๆครับที่ใส่ไปเนาะ มีความเผ็ดมันครับ อร่อยเนี่ย
อร่อยค่ะ
อร่อยไหมครับ
อืม
อร่อยค่ะ
ครับ ต่อไป
กิน
น้ำพริกเห็ดหอมของน้องมดแต่ว่าโคเอ็มบอกว่าเผ็ดมาก
แซ่บมาก
เบียร์ทิพย์จะลองเสี่ยงดวงดูนะ จะรอดไหมอ่ะชิมครับเพราะว่า พริกหลายเม็ดมาก ครับลองดู ข้าวต้องเยอะๆหน่อยนะ
โชคดีนะคะ
โชคดีนะครับโชคดีมีชัยฮะ
สวัสดี มันไม่เผ็ดค่ะ
อืม
อืม
ไม่เผ็ดค่ะ
อร่อย
มดอร่อยมาก
เห็ดลมมันลำอยู่แล้วเออเห็ดลมอะลำอยู่แล้วพี่เบียร์
เอาวีมาก เอาวีระ
แล้ว
อร่อยภาษากะเหรี่ยงแดงเอ้ยอร่อยภาษา มูโซแดงว่าไงนะครับ
เมจะ
เมจะ
เนจะ
เมจะ เมจะมาก น้องนาเมจะไหมคะ
เนจะ
เมจะเนาะครับแล้วก็ เมนูอีกอันนึงนั่นคือ
ผัดนม
ผัดนอง่ายๆแต่ได้ใจความครับเนี่ยเป็นเส้นๆแบบนี้เลย
มื้อนี้ ไม่มีเนื้อนะคะ
ใช่
กินเจหลายมื้อ
ใช่เราจะผอมไปด้วยกัน <laughs> โอ้ดูดูเป็นเส้นๆแบบนี้นะครับกิน
ค่ะ
ครับ อืม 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 โอ้ยยังหิวหลังกล้องแล้วครับ
กินเลย นอนยาวๆแบบนี้เลย น้องนาฉีกให้
อืม ครับ อืม ครับ
พี่เรากินผัดหน่อคู่กันเนี่ย
อร่อย
อ๋ออร่อยฮะฮะ กินไปมาซีซาแซ่บลิ้นครับ ครับ ก็ ต้องขอขอบคุณสถานที่บ้านหลังนี้นะครับนะของน้องนาคนงามนะ เดี๋ยวเราจะเดินทางกันต่อนะเพราะว่าเติมพลังกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ หลังกล้องนี่จะให้ผมได้มา
กินข้าว
กินข้าวด้วยเพราะว่าน่าจะหิวแล้วมือสั่นแล้ว <laughs> ตรงนี้ครับ
ค่ะ
ขอขอบคุณน้องมดที่มาทำอาหารให้นะครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะตับลื้อแล้วก็ขอบคุณ
ตาบื้อตาบื้อ
ขอบคุณน้องนาคนงามครับอบุรยามากเลยค่ะครับ
น้องนาด้วยนะ ขอบคุณ ขอบคุณยาเนาะ
เอาไว้โอกาสหน้าฟ้าใหม่จะขออนุญาตมาหามาเที่ยวหาได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
โอ้โห
พาไปบ้านบนดอย
ยินดีต้อนรับค่ะ
โอ
คุยเก่งมากเจอครั้งแรกครับแล้วก็มีเสน่ห์มากเนาะ
้ จ้ะ ค่ะ
ค่ะ
ครับ
บ้านน้องนา ดิบกว่านี้ก็มีค่ะ
ได้เลยครับเดี๋ยวเราจะเดินทางต่อเนาะ
ค่ะ
จ้าขอบคุณครั
ขอบคุณค่
ขอบคุณ
บไว้เจ
ะ
อาจาร
อคลิปหน้าครับ
ค่ะ
ย์
อ่ะได้เวลาร่ำลากันแล้วเนาะขอบคุณคุณยายมากอาปูได้จ้าขอบคุณน้องนาอาปูได้จ้ามากครับโอ้โห
ขอบคุณค่ะ น่ารักอะ
เนาะก็เอาไว้โอกาสหน้าฟ้าใหม่คงได้เจอกันอีกครั้งนะครับครับอาปูได้จ้า
ค่ะ ขอบคุณนะคะ
ครับ